สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมต้นบอนสีที่ปลูกไว้นะครับครับ ชุดนี้สวยงามมากครับผมไปรับชมกันได้เลยครับว้าวว้าวมาเริ่มกันเลยครับ นี่เลยครับ ใบสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ว้าวว้าวมีก้านสีเขียวๆนะครับ อันนี้อันนี้เพิ่งโตขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยต้นเนี้ยนะครับ นี่ครับ เริ่มออกหลายใบเลยครับ ปกติเขาจะไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับ รอบนี้มีมาหลายใบนะครับ สวยมากครับ เนี่ยเลยครับนี่ครับ สีชมพูสวยงามมากครับ ก็นี่ครับ สวยจริง ๆ ครับผม ครับวันนี้ก็เนี่ยครับ ข้างในเป็นชมพูข้างนอกล้อมด้วยสีเขียวนะครับ เป็นจุดนะครับ กระถางนี้มีสองสายพันธุ์นะครับครับ สวยงามจริง ๆ ครับ สุดยอดไปเลยครับ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่ามันสวยมากครับเนี่ยครับ สวยสุดๆไปเลยครับ ผมนี่ครับ นี่กำลังจะเกิดใหม่อีกเพียบเลยนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ